สวัสดีครับพบกับเพจอีซูออกรถง่ายได้เหมือนฝัน by ตี๋เล็กนะครับวันนี้นะครับตี๋เล็กอยู่ที่อีซูโคยุฮะสาขารัชดานะครับเดี๋ยวตี๋พามาดู รีวิวนะครับผมเจ้า V-Cross สี่คูณสี่ คันนี้เลยนะครับผมจะเดินทางไปถึงเชียงคานแล้วนะครับผมลูกค้ารอรับรถอยู่นะครับ เรียกกันได้ว่ารอคอยกันมาอย่างยาวนานเลยนะครับกับเจ้า V-Cross สี่คูณสี่ สีขาวมุกนี้นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นตัว สองพันยี่สิบสอง นะครับผมอ่ากระจังหน้าจะโดดเด่นกว่ารุ่นอื่นๆ ก็คือจะเป็นสีตัดนะครับผมสีเมทัลลิกตัดดำเงาแบบนี้เลยนะครับผมหรือเจ้าหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือเจ้าเขี้ยวกุดของเรานี่เองนะครับผมตัวนี้นะครับรอไปส่งมอบแล้วนะครับดูนะครับ ตัวนี้คือปลดล็อกนะครับที่พิเศษในโค้ของเราหรือว่าโค้ยูฮะของเรานะครับให้พิเศษก็คือกระจกพับไฟฟ้าอัตโนมัติตัวนี้นะครับผมเพียงแค่กดปุ่มรีโมทนะครับหูกระจกก็พับไฟฟ้าได้แล้วครับผมโอ้โหเป็นไงครับทำให้คุณลูกค้ารู้เลยว่ารถของเราล็อกหรือไม่ได้ล็อกอยู่นะครับตัวรุ่นนี้คือติดฟิล์มแล้วนะครับผมเป็นฟิล์มลามิน่านะครับผมอ่าติดกล้องนะครับชูเดินเชิญดูด้านในได้เลยนะครับอ่ามีกล้องให้ด้วยนะครับผม เป็นของแถมหรือแคมเปญที่คุณลูกค้าได้รับเลยล็อกเบรกล็อกคลัตช์เราเตรียมมาให้อย่างดีเลยนะครับตัวนี้เรียกว่าเป็นตัว สุดเลยนะครับท็อปสุดของ Isuzu ของเราแล้วนะครับ All New นะครับตัวนี้อ่าโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ ที่สำคัญไปกว่านั้นเดี๋ยวมาดูด้านหลังเลยครับตัวนี้ มีโช้คนะครับผมผ่อนแรงนะครับผ่อนแรงแบบนี้นะครับปกติคุณลูกค้าเปิดแล้วจะร่วงปุ๊บเลยใช่ไหมครับปกติเปิดปุ๊บร่วงปุ๊บแต่ตัวนี้นะครับผมช่วยผ่อนแรงให้กับคุณลูกค้านะครับอ่าเป็นไงครับ ดูดีมากๆเลยนะครับผมไม่ใช่แค่ด้านหน้าอย่างเดียวนะครับเราไปดูด้านหลังเออไม่ใช่ ครับ ด้านหน้านะครับฝาโปรงเราก็มีพิเศษให้กับคุณลูกค้านะครับโหวันนี้ฝนลมฝนมาแรงมากเลยนะครับตอนนี้ ลมฝนแรงจริงอ่าโช้คฝากระโปรงหน้าแบบนี้คือเราเกี่ยวเกี่ยวตัวนี้นะครับเกี่ยวตัวนี้ปุ๊บ ขึ้นได้เลยอ่ามีโช้คค้ำให้นะครับผม สุดยอดไหมครับมีที่นี่ที่เดียวคือที่อีซูโคยุฮะสาขารัชดานะครับผม แล้วถ้าใครอยากได้นะครับแคมเปญดีๆหรือรถหารถอยู่นะครับก็ทักเข้ามาหาตี๋ได้นะครับที่เพจอีซูออกรถง่ายได้เหมือนฝัน by ตี๋เล็กครับวันนี้ตี๋เล็กขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ